ไปเล่นน้ำกันกับคุณป้า มาแล้วจ้าวังตะไคร้จ๋า วังตะไคร้จ๋า คุณป้ามาแล้วจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เย็นมาก น้ำเย็น น้ำเย็นมากเลย โอ้ยไปไงเนี่ย ก้อนหินก้อนใหญ่ ข้ามไม่ได้ เดี๋ยวเขาไปล่องแพกัน โอ้แค่นี้คุณป้าก็ฟินแล้วไม่ต้องไปถึงโน่นแล้วมั้ง
ต้องอยากกันน้ำนะ
อุ้ยแต่น้ำแรงมากเลยนะ เหมือนป้าจะไหลไปเลยอะ เหมือนป้าจะไหลไปเลย เอากล้องไปให้ยายก่อน ไปเถอะไปเถอะ
<laughs> มาดิ มาเดินตามมา
มันยายจะ
<laughs>
ได้นะ
จับแขนเนี่ย
ไม่ได้
<laughs> จับแขนเนี่ย
ไม่ได้ยายจะไหล
<laughs> มาดิ <laughs> เดินลงมาเลย เดินลงมาเลย
มันจะไหลดิพี่วัด
มาเลยเดินลงมา
พี่วัดก็พูดเป็นหนังการ์ตูนยายจะไหล
ไม่ไหลแล้ว ไม่ไหลแล้ว
โอ้ยแต่ตรงนี้ก็จะไหลไม่ใช่
ยายลุกขึ้นก่อนดิ เออ <laughs> แหละ เอามา
เดี๋ยว
เดินตามหลังผมเนี่ย เดินยายอยู่ข้างหลังดิ
จะแม่เดินไม่ไหวแต่ไม่ถึงขา
ยายเดินอยู่ข้างหลังผมอ่ะ เออ นั่นแหละ
เดี๋ยว
<laughs>
นั่งลงไป นั่ง
โอเคได้แล้ว
หาคนละเป็นช่วงน้ำเชี่ยวละ
อ่ะ
ไปเถอะเดี๋ยวแม่ไปเอาที่นู่น
เอา
ยายก็เด็ก จะมาแต่ยายเลย
จะไปพยายไม่ได้ดิหัวจะแสบ ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่เนาะ เป็นตะไคร่เนาะ
ใช่เป็นตะไคร่
หลุดขาล่วงล้อไปท่อนหนึ่งดีนะหยุดได้
เหรอ ดีอะ พวกสร้อยขาดอะ
ล่วงไปขนาดนี้
โห
ยายนะคะโดนไหม
ไปไม่ได้มันลื่น
ที่แม่จับ
ห้องหาถุงใส่ไว้ดิ
โอ้
หาถุงใส่ไว้ก่อน
ยอะไรเนี่ย
ใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้ อย่าไปนะก้อยน้ำแรง
หาถุงใส่ไว้ก่อน
ยายมานั่งนั่นน่ะ
สั่งแม่ก็ตังเน้นเต็นตอน
จับยาย
ทราบปะเนี่ยน้ำตกอ่ะ
แต่กลัว เอ๊ะ เสน่ห์คืออะไรอ่ะ ยาจ้า ดิเลย
โอ้ยอย่าดิ ทำแค่นี้พอ
โอ้จ้าโอ้จ้า
เราใส่อย่าดันน้องอะเดี๋ยวน้องล้ม
วิวกำลังดี
เนี่ย
นั่งในน้ำพุยายก็นั่งในแอ่งน้ำวนคนเดียว นั่งในจากุชชี่ส่วนตัว ค่ะ สนุกเลยจ้ะ โอ้โหสบายใจ สบายใจมากข้างหลังโอ้โห
ตรงนี้ก็ไป
คุณลุงอยู่ฝั่งโน้นคุณลุง
พ่อสมบัติ เนี่ยนั่งเนี่ย ผู้สมพ่อทรัพย์
<laughs> ผู้สมเฝ้าทรัพย์
นี่เหรอ พ่อยืนตรงนี้ป่ะ
นะ
อ๋อ
แม่มานี่เลย
ไม่หนัก โอ้ยอย่ามาจับดิสบายอ่ะ
น้ำทะเลได้อย่างนี้ไม่ได้
ทราบเปล่าเนนทราบเปล่า ทราบไหม เนนทราบเปล่า
สบาย ยายดูตอนดิน้ำไหลมาตรงไหล
อุ้ย น้ำสบายเลยนะ อุ้ย
สบายแม่ดูหนู
อุ้ย อุ้ย
ตรงนี้ก็น้ำไหลตรงนี้ก็มีน้ำ แม่หนูขอให้ผมเปียกเลยได้ไหมอ่ะ
โอ้โหสบายเกิน น้ำเย็นดี อุ้ย อุ้ยนายกาลืม
อะไรยาย
ทำไมตายเหรอ
ตายแล้ว
ตายแก่เลย
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไอ้กาพังหรอก
กันน้ำไม่ใช่เหรอ
กันนิดหน่อย
กันน้ำออก
กัน
เรื่องตากันยายพังหรอก
เออกากันน้ำยายพัง
แพงไหมยาย
อย่าไปใกล้ยาย
ยายมันแพงปะ
เดี๋ยวกล้องตกแพง
กี่บาท
8,000
8,000
ถูกต้อง
โอ้โหเยอะ
<laughs> ตอนมาเปล่า
และอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
เนี่ยตรงเนี้ยมาได้
ยาย ฉันเป็นคุณหนู
อย่างน้ำส่วนตัวเหรอจ๊ะ
เบ้ แล้วใคร เราไฟฟ้านั่น นะ มารับไง ทำไมอ่ะ
ไปรับไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันร้อนแล้วบ้าง ลูกไง
เอามานี่ดิ
ร้อนแล้ว
ไม่
แดดส่อง
อะลึก
มาทางนี้ทางนี้ค่อยๆมาเนี่ย
มาเปล่า มาหาพ่อเปล่า
มาลูกมา
อ๋อ
มาหาพ่อไหม
อย่าเดินเดี๋ยวลื่นหินให้พ่อเอามา
มานี่ดิ
เอาปุ๊กมาหาแม่เร็วปุ๊ก
เดี๋ยวหัวแตก
โอ๊ะ มาหาพ่อมา ไปหาแม่ไง
เป็นไรไหมอ่ะลึกไหมอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ลึกหรอก
มา
แค่เนี้ย
ไม่ลึกไม่ลึก อย่างโง่เดี๋ยวพ่อพาไป
อย่างโง่
ไม่สอนไปด้วย ไป
มาต่อมา
ไปด้วย
เออ
มา
ไปด้วย
มาพูมา
ลงไปก่อน
พูมาก่อน
ลงไปก่อน
ที่พา
ไป ไปตรงนั้นนะ
เออ
แม่เฮ้ยพ่ออย่าคาน
จับดีๆมึงต่อเขาดีๆเฮ้ย เฮ้ย โยนลูกมึงใส่น้ำไปเลย
ไป
ร้อนแล้วนะเดี๋ยวไม่สบายมานี่มา
มาตนนะ
มาตรงนี้
มาดิ
มาตรงนี้
เล่นไปหลุดมือไปละ
น่ะ ยาย
ยืนก็ได้เนี่ย ลองยืนลองยืนเนี่ย
ย้ายนั้นของยายจับไว้อยู่อย่าลงไปนะ อ่ะยืนเนี่ยมีหินเนี่ยนั่งสบายแล้วนั่ง
ไม่เอา
จะไปไหนพ่อ
อยู่เนี่ยนั่งตรงยาย
น้อง
ยืนนะ
แม่จับไว้อยู่
เก๋
ถ่าย ถ่าย ยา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 
ช้างจมน้ำ
คือวันนี้
เอายืนลงยืน
ช้าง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 
มานั่งนี่กันเปล่าอ่ะ
ไปตรงนั้นมันใกล้น้ำคนไป
นั่งนี่ นี่
นั่งหินเปล่า
โอ้ยตรงนี้
นั่งไว้นั่งครอบไว้เอาขาครอบไว้เนี่ยเอาขาเกี่ยวแม่ไว้เนี่ย
เออน้ำไปไหน
เนี่ยเก๋อ่ะ
อุ้ยไหลไหลไหล
เห็นต้มมันตกอีกแล้ว ชอบอะไร
ถ้าสองค่ะ
พ่อกินกัน
ไม่
มันจริงแบบนี้ให้พ่อนำดิ
ไม่
พ่อจับไว้อะแล้วก็ไม่
ขอเที่ยวได้ไหมอ่ะ โอ้ยหนาว
แล้วไปนั่งเฉยๆ ไป
พ่อทำอะไรอ่ะ
ไม่นั่งเนี่ยนั่งเองสบายใจ
ไม่ไหวนะมันแรง
ก็ถึงอยาก หายด้วย
แต่ทำไมไม่ลงมา
แต่ว่าไม่มา
แต่ตรงที่น้ำไหลๆอะน่าไปนั่งเล่น
หินแล้วดิ
ก็ปลาต่อ
ไป
เดียว เอ ได้
ไปไหนอ่ะไม่รู้มัน
ตรงนั้นมันไม่มีแดดมันหนาว
โอ้ยกระโปรงสีสวยว่ะก้อย ก้อยสวยเลยอ่ะ <laughs> สายใหญ่ จะไกลหน่อยดิ เห็นสิวยายหมดเลย ไว้มึงไว้ใจพ่อมึงเหรอ มึงไว้ใจพ่อมึงแล้วมึงจะไว้ใจใครในโลกนี้ได้
ไม่ใช่แม่ไง
แม่มึงเอาตัวไม่รอดเลยจะไว้ใจแม่มึงเหรอ
ทำไมชุดคอแท็กซี่
แต่รถนี้เลยค่ะ
นี้ก็เซ็กซี่แล้ว ยาโกหอย
อะไรอ่ะ
แล้วว่าใจยายถ่ายรูปให้ป้าใสไปอวดเพื่อน
อ่ะก็ขวา
ไม่เอาไม่เอา
พอแล้ว ช่องอะไรช่องอะไรช่องป้าใสอะ
วันนี้ที
Channel
โอ้โห
โอ้ย
อย่าระวัง
สนุกมากเลยจ้า
พัดไปนะ
วันนี้วังตะไคร้วันธรรมดาคนไม่ค่อยมี
โอ๊
ฟินาเล่มาก
ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปก่อน
อย่าลืมนะคะชอบคลิปคุณป้าขาเลาะนะคะพากินพาเที่ยวนะคะเที่ยวไปกินไปกับคุณป้าขาเลาะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปไม่ว่าจะเป็นสาระความรู้นะคะไปทำบุญไปกินไปเที่ยวไปชมตลาดต่างๆนะคะแนะนำอาชีพ และคุณจะไม่พลาดสิ่งดีๆในชีวิตค่ะถ้าติดตามช่องคุณป้าขาเลาะนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ